ก <c oughs> ับตันเจครับชนาทิพสงศสิลป์ช่วงเวลาที่รอคอยครับครับ <c oughs> รอจังหวะให้พร้อม <c oughs> จะได้ดีใจว่าพร้อมกันนะครับเป็นของขวัญปีใหม่กับพี่น้องชาวไทยนะครับหกครับ <c oughs> เราทำสำเร็จนะครับเป็นของขวัญปีใหม่กับการกู้วชไทยเลยครับ จากที่ครั้งที่แล้วก็ป็น28เราก็เข้าแค่รอบ,บอรองเทอเ์ิฟนะครับนี่ความก็เยี่ยมสำหรับทบัวน,นี้โดยเฉพาะนะครับกับภาพคือแฟบนบบอลความสุขก็รับปีใหม่พอดีครับสำหรับ,บแฟนๆกีฬาแล้วก็น้องชาวไทยนะครับ